What? สวัสดีครับ พบกับผมอีกเช่นเคยวันนี้พาคุณแฟนมาซื้อของที่บิ๊กซีอุบลราชธานีนะครับ ระหว่างรอนะครับ เดินเข้ามาร้านอาหารอีสานแซ่บนะครับ สั่งแล้วนะครับหนึ่งนะครับ ส้มตำนะครับปูปลาร้าสองคอหมูย่างนะครับสามขาดไม่ได้เลยนะครับ ลาบเป็ดลาบเป็ดนะครับ ร้านนี้พี่เขาจะให้พริกทอดกรอบนะครับและใบมะกรูดทอดกรอบนะครับ ให้เยอะมากนะครับ อร่อยจริงๆนะครับ กินลาบเป็ดและก็ใบมะกรูดทอดกรอบนะครับ โรยผงรสดีใส่นิดนึง กรอบจริงๆครับ ฟังเสียง ส่วนราคานะครับไม่แพงนะครับ ส้มตำอยู่ที่ สี่สิบห้า บาทนะครับ ลาบเป็ด เจ็ดสิบ คอหมูย่าง เจ็ดสิบ ข้าวเหนียว สอง กล่อง กล่องละ สิบ บาทนะครับ สำหรับนักเดินทางนะครับ แวะได้นะครับ ใครผ่านมาอุบลราชธานีนะครับ หมูย่างที่นี่หมักหอมนะครับ อร่อยนะครับ เหมือนไม่ไม่เหมือนรสดีนะครับ ผงชูรสก็ไม่มีนะครับ ซอสหอยอะไรต่างๆก็ไม่มีนะครับ น่าจะเป็นนะครับ ที่ชิมดูนะครับ น่าจะเป็นคนอก้อนนะครับ รู้เลยนะครับ หมูหมักคนอ